พวงกุญแจคือวัสดุเนี่ยเป็นพลาสติก ABS แต่มันไม่มีน็อตครับ นี่เราจะเห็น มันไม่มีลาย คือมันไม่มีน็อตตัวประกบอ่ะ มันเป็นแบบฉีกขึ้นรูปมา แล้วก็เจ๋งมาก มันดูรายละเอียดของมันเนี่ย โอ้โห <laughs> คือเหมือน ถ้ามันยิงได้มันจะโคตรเจ๋งกว่านี้นะ แต่ว่ามันถอดได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้ถอด เพราะว่าถอดแล้วพวกสปริงอะไรมันกระเด็นระวังหายมากๆนะครับ อันนี้คือระวังเลยแหละนะครับ แม็กก็กดตรงนี้ เนี่ยออกมาได้ คือแม็กมันหลวมนะ กดมาเนี่ยมันออกมาเลยนะครับ แม็กมันไม่ได้แบบว่า คือมันใส่เข้าไปมันมีตัวล็อกแน่นนะ แต่หมายถึงว่า ตัวแม็กอะมันขนาดมันไม่ได้แน่น คือขนาดมันกดปุ๊บเนี่ยมัน หล่นมาได้เลยเนี่ยเวลาชักเนี่ยสามารถชักปุ๊บแล้วก็ยิงได้แต่เสียงมันจะเบา เนี่ย ชักปุ๊บสามารถค้างสไลด์ได้ตอนนี้ดันขึ้นมา ดันตอนนี้ขึ้นมานิดนึง เนี่ย จะค้างสไลด์ได้ละ แล้วก็ กดลงไปปุ๊บแล้วก็ขนาดนี้ก็ เนี่ยมันจะ พอดีกับมือ นะ แล้วก็แขวนพวก กระเป๋าพวงกุญแจแขวนเนี่ยผมว่าระวังหายนะ เพราะมันเก๋มากๆครับตรงนี้ เป็นตัวใหม่เอามันน้อยมากๆนะครับตัวนี้